คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน
คุณยังรู้สึกอะไรกับฉันหรือเปล่า
ผมยังรักคุณ
แต่ฉันได้ข่าวว่า คุณมีผู้หญิงคนอื่นเยอะแยะแล้วนี่ตั้งแต่เลิกกับฉันอะ
แค่พยายามหาใครสักคนมาแทนที่คุณ ผมหาเท่าไหร่ ก็หาไม่เจอ ไม่มีใครดีกับผมเท่าคุณแล้วจริงๆ
แล้วคุณก็ จะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ฉันกลับไปหาคุณ แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณเห็นว่าฉันมีผู้ชายคนอื่นแล้วใช่ไหม
ทุกอย่าง เช่นอะไร
ก็ ข่มขู่ คุกคาม ทำทุกอย่างให้ฉันไม่มีความสุข เหมือนที่คุณเคยพูดตอนที่เราเลิกกันอะ
การ ถ้าผมจะทำแบบนั้นผมทำไปตั้งนานแล้ว ผมจะเพิ่งมาเริ่มทำตอนนี้ทำไม ตอนนั้นผมพูดไป อารมณ์ชั่ววูบอะ อีกอย่างการก็รู้ว่าผมยังรักการอยู่ ถ้าผมทำแบบนั้นการก็ยิ่งเกลียดผมก็ยิ่งไม่กลับมาหาผมดิ ผมจะทำแบบนั้นไม่ทำไม การ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจาก สำนึกผิด และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็รอวันที่การกลับมาหาผม ผมขอโทษจริงๆนะ ที่ผมเคยทำร้ายคุณ
ฉันจะเชื่อคุณ
การนี่การจะมาถามผมแค่นี้เหรอ การ เดี๋ยวก่อนสิ
ครับ ผมครับ
คุณยังรู้สึกอะไรกับฉันหรือเปล่า
ผมยังรักคุณ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากสำนึกผิด และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
คุณ ไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปดูเอง
เฮ้ยหยุดบอกให้หยุดไง หยุดดิ หยุด
คุณ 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 ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้โทรเรียกโรงพยาบาลที คุณนี่ฉันไหมคุณ คุณ คุณอย่าเป็นอะไรนะมิน มินคุณได้ยินฉันไหมอะ มิน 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 ช่วยด้วยนะคะ
ยามรอข้างนอกก่อนนะคะ
มิน
หมอได้รักษาบาดแผลเบื้องต้นให้คนไข้ก่อนแล้วนะครับ อีกไม่นานคนไข้น่าจะฟื้น แต่ยังไงอ่ะหมอต้องทำซีทีสแกนที่สมอง และรอดูผลก่อนครับ
ขอบคุณนะคะ สะใจแกมากใช่ไหมชั่ว
ถ้าอยากรู้ว่าผมต้องการอะไร เลิกยุ่งกับคนที่อยู่กับคุณตอนนี้ซะ ไม่อย่างนั้น ทั้งคุณและมัน จะมีจุดจบเหมือนกับที่ผมส่งไปให้
ฮัลโหลการคุณอยู่ไหน ผมเห็นข่าวคุณในโซเชียล คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เบน ที่คุณเคยบอกว่า คุณช่วยฉันได้ทุกเรื่องจริงๆใช่ไหม
จริงสิ
ฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยทำหน่อยอะ
ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับ ที่ผมทำไปเป็นเพราะว่าผมคลั่งไคล้คุณการมากเลยครับ ชอบเขามากๆเลยครับ ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับ ที่ผมทำไปเป็นเพราะว่าผมคลั่งไคล้คุณการมากเลยครับ ผมชอบเขามากๆเลยครับ
ชอบเขามากๆ
ครับ
แต่คุณการน่ะ มองกล้อง ขอโทษคุณการนี่
ขอโทษครับคุณการ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
มึงจะไม่ทำแบบนี้อีกนะ ถ้ามึงทำอีกกูจะเอามึงตาย มันคือคนที่คุณเจอในแอปหาคู่ไง มันสารภาพทุกอย่างมาหมดแล้ว ว่ามันชอบคุณมาก แล้วมันก็แอบตามคุณมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย ผมก็เลยขู่มันว่าจะแจ้งความ แล้วมันก็เลยรับปากว่ามันจะไม่ยุ่งกับคุณอีกแล้ว
ทำไมคุณไม่จับมันส่งตำรวจเลยล่ะฮะ
ผมไม่อยากให้เรื่องมันเสียหายกลับมาถึงคุณ เอาเป็นว่า คุณสบายใจได้เลยนะ ต่อไปนี้จะไม่มีใครมายุ่งกับคุณอีกแล้ว
ฉันยังสบายใจไม่ได้หรอก จนกว่ามินเขาจะหายดีอะ
คุณคงรักเขามากสินะ คบกันมานานหรือยังนะ
ฉันกับเขาไม่ได้คบกันหรอก ไม่ได้เป็นอะไรกัน
อย่างนั้นก็ แสดงว่าผมก็พอมี ลุ้นใช่ไหม ผมว่าคุณไม่ต้องตอบตอนนี้ดีกว่า ผมเข้าใจว่า ผมทำกับคุณไว้เยอะจริงๆ เป็นว่าผมแค่อยากให้คุณรู้ว่า ยังไงผมก็จะรอ
ขอบคุณนะที่เป็นห่วงอะ แล้วก็ ขอบคุณที่ช่วยไว้
ถ้าคุณอยากขอบคุณผมจริงๆก็ ให้ผมเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อเป็นการตอบแทนได้ไหมล่ะ เชิญครับ
คุณฟื้นแล้วเหรอ
คุณเป็นไงบ้างอะปลอดภัยดีใช่ไหม
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน